ครับ วันนี้นิวตั้นมาให้อาหารไก่ใช่ไหมครับ ไหนไก่อยู่ไหน ไม่เข้าไปลูกไม่เข้าไป <laughs> อย่า ออกมาออกมา
ไก่
นี่เห็นไหมไก่กินข้าวอยู่เห็นเปล่า ใช่นี่ไงไก่กินข้าว นะหนูยืนลูกอย่าไก่มันจิกนะ <laughs> ไก่ลูกไก่ ไก่ ใช่ใช่ไก่ใจดีลูกค่อยๆลูบอย่างนั้นละอย่างนั้นล่ะครับ
ไก่ ไก่
ไก่ใจดีไก่ไม่จิกนะ ใช่ลูกค่อยๆลูบค่อยๆลูบ ค่อยๆลูบนะ อ้าวอ้าวลุกลุกลุก หนูลุกก่อนยืนยืนยืนไม่นั่งเล่นนะไก่ยืนลูก ไก่ร้องยังไง กุ๊กกุ๊กใช่ไหม ไก่เข้าบ้านลูกไก่เข้าบ้าน อ๋อใช่ยังเดี๋ยวมาเดี๋ยวไฟมันติดเอง มันยังไม่มืดไงเดี๋ยวพอมืดแล้วไฟมันติด
ติดเนื้อ ปีไฟ
ใช่
ไฟ
ใช่
ไฟมันยังไง ปิดใจ
ใช่ใช่
ไฟ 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 ไฟ
ไก่มาแล้วไก่มาแล้ว หนูไปดูดิไก่มันทำอะไรกันไหนตั้นไปดูดิไก่ทำอะไรกัน วงแตก หนูต้องค่อยๆจับลูกค่อยๆค่อยๆจับตั้นค่อยๆจับ
เอาเกลือปลาเลย
อาหารปลาเหรออ่ะมา อย่าไปดึงตูดไก่อย่า เออค่อยๆจับลูกบางตัวมันไม่สนเออค่อยๆจับ เดี๋ยวอย่าไปอาบน้ำนะ ไก่มันมีสกปรกไงมีเชื้อมันมีพวกไรอย่างเงี้ย กุ๊ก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  โอ้โหจะป้อนปากเลยเหรอจะเอาอาหารป้อนปากเลยเหรอ ไม่ได้เอาไปให้ปลากินเฉยเลยนั่นมันอาหารไก่หนูไปให้ปลาทำไมเนี่ยลูกปลามาเต็มเลย เดี๋ยวเราไปเอาปลาคาร์ฟมาลงดีไหม จะได้สวยๆใช่ไหม ตรงนี้มีแต่ปลานิล หนูจะไปอุ้มไก่ไหวแล้วลูกหนูตัวเล็กนิดเดียว อย่าไปทำอย่างนั้นนะอย่ามันตีอย่ามันจิกนะหนูบอกเขาว่าบอกให้จับจานอย่าเตะไก่ จับเบาๆอ่ะหนูจับเบาๆก่อน อ่ะตั้นจับเบาๆลูกจับเบาๆ โอ้ยหมูอุ้มไม่ไหวหรอกตั้น อุ้มไม่ไหวหรอก อย่ามันจิกอย่า ไปทำอย่างนั้นไม่ได้ลูก อย่ามันจิกนะหนูไปทำอย่างนั้นไม่ได้ เนี่ยไก่ลงไปเห็นไหมลงไปกินน้ำแล้ว หนูจะลงเล่นน้ำไหมล่ะ เล่นน้ำไหม ทำอะไรอ่ะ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  หนู พอแล้วพอแล้วไปให้อาหารปลาปะให้อาหารปลาไหม อ่ะเอาอาหารให้ปลานะ เห็นไหมปลาปุ้ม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 เลย ให้ปลากินเยอะๆลูก อืม โยนถึงไหมเนี่ย อืม อุ้ย พอแล้วเนอะ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำนะ อ่ะ bye bye ก่อน นี่ bye bye อ่ะ bye bye พ่อด้วย bye bye พ่อด้วย bye bye ไงตั้น อยู่ตั้นครับ หันมาหาพ่อก่อนครับ พ่ออยู่ไหนพ่อนนท์อยู่ไหน อยู่ตั้นครับ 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 ไปยัง กินไอติมไหม ไปกินไอติมไหมครับ bye bye พ่อก่อน นี่พ่ออยู่นี่ bye bye เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ พรุ่งนี้มาให้ใหม่ไปละ <laughs> ขุดดินอีกแล้วเหรอ ฮะ ขุดดินอีกแล้ว แล้วรถตักดินอยู่ไหนเอาไปเล่นที่รถตักดินไหม อ่ะไปเล่นรถตักดิน ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นกับนิวตันใหม่นะครับสวัสดีครับ